ในวันนี้นะครับทางเกม Speed Drifter นะครับมีการ คอลแลปกับอนิเมะ ที่โคตรจะโบราณสถานเลย นี่ครับชื่ออนิเมะว่า อะไรก็ไม่รู้มันเป็นเกี่ยวกับรถอะแบบเป็นรถ แจกฟรีนะครับผมเป็นรถคลาส A และไม่รู้มันจะเก่งหรือเปล่านะครับชื่อรถคันนี้ชื่อว่า เอ อี แปดหก นะครับผม แล้วก็อ่ารถคันนี้เด่นไปทางด้าน drift โอ้โหดีโคตร drift อะ skill รถนะครับก็จะเกี่ยวกับการ drift แบบให้มันดีขึ้นอะผมอ่านแค่อันแรกพอนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่า รถคันนี้จะดีหรือเปล่านะครับก็ไปดูกันดีกว่าวู้ฮู้ โอ้โหเฮียอะไร ยาอ่อนสัสเราเล่นเล่นเล่น มาต่อเลย ก็ skill รถนะครับผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับไหนดูก่อนว่ามีที่อัพเท่าไหร่ แสนแปด ไปอัพเลยก็ได้ เพื่อทำการรีวิว อัพหนึ่งครั้ง สองครั้งเนี่ยครับวิธีการอัพเราก็กดแค่ตรงนี้ได้เลยนะมันก็ไม่ต้องไปดูคลิปแล้วว่า คุณอัพสายไหนดีครับพี่ เฮ้ยหมดปะเนี่ย ดูก่อนเหลือเท่าไหร่ เหลืออุ้ยเชี่ยเหลือแสนสองเลย มา แล้วก็มาทำการรีวิวกันเลยนะครับผมก็สร้างห้องเหมือนเดิม เดี๋ยวสู้คนอื่นเขาไม่ได้อ่ะ ไป เป็นนี่นะครับไปเริ่ม ด่านแรกนะครับก็เป็นด่าน Autumn Story นะครับ เป็นด่านที่โคตรจะโบราณเลย น่าจะเป็นด่านที่อยู่ตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับผม นี่ เว้ยเฮียรถแบบไม่มีอะไรวะไม่ได้เปิดหลังคาด้วยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เฮียคนขับหายไปแล้ว ไซส์โอ้โหนี่ก็กูดไซส์ drift ไป โอ้ drift มากโอ้โหสวยจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ในตัวไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆแล้วเฮ้ย ตรงนี้ over drift หรือเปล่าวะ โอ้โหชน นี่ชินรถ มีเกมในตัวบ้าน เฮ้ยเห็นไหมเราเราเรา drift เล่นแม่งก็ skill ก็ขึ้นนะ ว่า skill น่าจะติดบ่อยแหละติดแก advanced drift เฮ้ยตรงนี้ไม่ติดว่ะจะมีโอกาสติดอยู่นะครับ โอกาสติดโคตรเยอะเลย เฮ้ย เชี่ยเกือบชน เฮ้ย ปกติขับไม่ชนนะตรงเนี้ยเฮ้ย แปลกแหละ ไม่ใช่รถนะกูแหละ นี่ over drift ไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ของจริงจัด เอ้า ในโตไม่ขึ้น นิ้วสัตว์เลี้ยงไม่ค่อยได้ทำงานเลยวะไม่ค่อยมีเหินเลย W W W แกทำไงวะ เชี่ยโคตรมั่วด่านนี้โคตรมั่วขอโทษจริง อุ้ยแต่ก็ แค่ห้าวิเองเหรอกูชนตั้งเยอะเนี่ย มาก็เจอกันด่านที่สองนะครับ Moonlight เหลี่ยม นี่ไอ้ที่แบบ รถมันดูยังไงอะครับมันดูขับง่ายมันดูแบบเล็กกับแบบดูแบบเข้าทาง ทางลัดง่ายๆนะ แล้วก็เหมือนเดิมแหละจริงๆอะ ไป perfect สวย ใส่แล้วก็ตรงนี้ drift เป็นไงสูตร โอ้ drift เกือบชน เดี๋ยวนี้ drift หน่อย ตรงนี้ตัดในโตไป สวยจังหวะนี้สวย ตัดในโต เหินข้างล่าง เลี้ยง boost ไม่ได้แหละ โอ้ดีไป กดมัวอย่างเงี้ย นี่กด อี ซี ยู นี่นี่เลี้ยวธรรมดาพอ ปึ๊บปึ๊บ นี่เก็บในตัวเฉยๆนะครับ ก็ drift หน่อย โอ้ drift นี้ตัดในโต เหิน ถึงไหม สวยจัด เชียเสียงรถจริงๆอะแต่แกเนี่ยมอไซค์จริงๆเลย อุ้ยเฮียตะกี้อะไรวะ โอ้ drift แบบ advance ติดด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะ มี drift ลงก่อนเลย เอ้าเรากูไป drift มาอีกรอบหนึ่ง ในตัวไม่มีเล่นแล้วใช่ไหมนะ ทำท่าเฮียปะเนี่ย เหิน เลี้ยง boost เร็ว เร็วจัดเร็วจัดแน่ ตัดในโต skill เสร็จแล้วได้ทำงานเยอะหน่อยตอนนี้ over drift over drift ตัดในโต เหินชิบหายละมุมรถไม่ดี sideway ออกไอ้เหี้ยอย่างเท่เป็น new record ไหม โอ้โหส้นตีนนั้นเกือบเกือบ new นะ เป็นไงสุดยอดนะครับผมไปด่านที่สามเลยมาก็เจอกับด่านที่สามนะครับชื่อว่า Sleepy Forest ป่าหลับ แท้ ที่ด่านนี้ไม่ชอบเลยเป็นด่านที่แบบ มันน่าเบื่อ มาก็รถคันนี้นะครับก็ที่เล่นไปสองเกมก็ถือว่าดีนะครับแต่อยู่ที่คนขับมากกว่า บางครั้งก็ขับดีครั้งก็ขับเป็นตีน นี่ โอ้โหไม่ติดเกือบติดสามครั้งติดแล้ว นิดเดียวไปก่อน over drift ตรงนี้ในตัวไม่เต็ม over drift นี่เก็บในโตเก็บในโต ซี ดับเบิลยู สวย เก็บ over drift นิดหน่อย เก็บ over drift พี่อะไรเก็บในตัว over drift ไป ข้างหน้า drift ธรรมดาพอนะครับแล้วก็ เหินเป็นไง โอ้โห step Advance Braking Advance Overdrift Quick Turn ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Overdrift เฮ้ยเกือบชน สวย นี่แต่เลี้ยงใช้รัวๆ นี่ นะ ลืมใช้ไอ้นั่น อี ดี ยู แล้วนี้ก็เหินไปก่อน ลืมกด drift เก็บไนโตรนิดหน่อย overdrift เหมือนเดิม overdrift ไป โอ้โหก็ advance ทำไงวะ เก็บไนโตรเหมือนเดิมแล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู overdrift แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้ไม่ต้องกดน้องหน้า โอ้โห เล็งมุมไม่ดี ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ อี ดี ยู ไม่ได้ ปึ๊บ overdrift เฮ้ยไม่เต็มอีกอะ ผมว่ารถคันนี้เก็บในตัวยากแหละ มันไม่ค่อยชินอะ อุ้ยเลี้ยงยาวๆเลี้ยงเป็นลูกอุ้ย new record เฉยเลย คือรถคันนี้แม่งแรงนะแต่เก็บเรื่องเก็บในตัวอาจจะยากไปหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบ รถคันใหม่นี้นะครับก็กดไลค์ให้ช่องผมนะเพราะว่าทุกคนจะได้จะได้ฟรีกันหมดเลย ถ้ากดติดตามช่องของทุกคนก็จะได้ได้รถคันนี้ฟรีนะครับผม หยอกผู้เล่นมันก็มีกิจกรรมนะครับไม่คิดว่ามีคนเชื่อหรอ นี่นะครับกิจกรรมก็อยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ต้นคลิปกดให้ดูหรือยัง อยู่ที่คำว่านี่นะครับ G เอาไอ้เหี้ยหาย แล้วก็กดภารกิจนี่ เราเก็บสะสมไปเรื่อยนะมันใช้แปดสิบหกอันเพื่อเอามาแลกนะครับผมก็ สามารถใช้เพื่อนช่วยเก็บได้นะครับ ใครที่อยากเข้าร่วมกับผมนะก็พิมพ์พิมพ์โค้ดได้เลย ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผมสองคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย